สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้า 25 พฤศจิกายน 2563 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังคงปรับตัวลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หลังจากที่คืนวันจันทร์เนี่ยหลุดแนวรับสำคัญ 1,850 ดอลลาร์นะคะทิศทางราคาทองคำก็เลยเป็นขาลง ปัจจัยกดดันราคาทองคำนะคะ2ประเด็นก็คือความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด -19 นะคะซึ่งวันก่อนก็เป็นการแถลงจาก วัคซีนของ แอสตราเซเนกานะคะที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะก็ตรงนี้ก็มีการแถลงนะคะว่า ก็ประสิทธิภาพเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 70% แต่ว่านักวิจัยบอกว่าถ้าเกิดฉีด2เข็มเนี่ยประสิทธิภาพก็อาจจะประมาณ 90% นะคะ รวมทั้งก็มีความราบรื่นในการถ่ายโอนอำนาจ ของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็กังวลกันนะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยออกมาพูดแล้วนะถ้าเกิดเขาแพ้การเลือกตั้งเนี่ยการถ่ายโอนอำนาจเนี่ยน่าจะเหมือนกับไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ นะคะแล้วเขาก็ยังไม่ยอมรับผลการ พ่ายแพ้นะคะมีการบอกว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยนะคะอาจจะกับการนับคะแนนเนี่ยอาจจะไม่โปร่งใสเท่าไหร่นะคะแต่ก็ เมื่อวานเนี่ยทางสำนักบริหารงานบริการทั่วไปของสหรัฐอเมริกาหรือว่า GSA เนี่ยก็เริ่มกระบวนการถ่ายโอนอำนาจให้แก่คณะบริหารของโจไบเดนนะคะว่าที่ ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 แล้วนะคะก็ทำให้โจไบเดนเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นในการถ่ายโอนอำนาจนะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมาหนักทีเดียว 13.4 ตันนะคะราคาทองคำสปอตปิดตลาด 1,807 ดอลลาร์ลดลงไป 25 ดอลลาร์ราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ขายออก 26,300 บาทลดลงไป 550 บาท ราคาทองแท่ง 90.5 ของ Hua Seng Heng ตี 2ปิดที่ 25,960 บาทค่ะ ก็คืนนี้นะคะก็มีประเด็นที่ต้องติดตามพอสมควรทีเดียวนะคะเพราะว่าคืนพรุ่งนี้ก็ ตลาดการเงินของอเมริกา ก็น่าจะปิดทำการนะคะเพราะว่าเป็นวัน Thanksgiving Day ก็อาจจะเปิดทำการน่าจะครึ่งวันนะคะคืนนี้ก็มีการติดตามการเปิดเผยรายงานการประชุม FOMC นะคะซึ่งก็เป็นการประชุมครั้งล่าสุดวันที่ 4-5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะครั้งนั้นก็เฟดยัง ตรึงดอกเบี้ยที่ระดับ 0 ถึง 0.25% ต่อไปนะคะ การเปิดเผยตรงนี้เราจะทำให้ทราบรายละเอียดเจ้าหน้าที่ นะคะรายละเอียดของมุมมองของเจ้าหน้าที่เฟด มากขึ้นนะคะ ก็มองว่าเฟดก็ยังน่าจะส่งสัญญาณที่ยังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในระยะอันใกล้นี้นะคะอย่างน้อยก็น่าจะ2ปีข้างหน้านะคะ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะมี GDP ไตรมาส 3 ตรงนี้เป็นประมาณการครั้งที่2นะคะตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขเนี่ยก็น่าจะไม่ได้แตกต่างจากที่มีการประมาณการครั้งก่อนเท่าไหร่นะคะตัวเลขก็คือ เศรษฐกิจของอเมริกาไตรมาส 3เนี่ยก็จะฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะขยายตัว 33.1% หลังจากที่ไตรมาส 2เนี่ยหดตัวไป 31% นะคะ มีจำนวนผู้ขอรับการว่างงานนะคะปกติประกาศทุกวันพฤหัสนี้เลื่อนมาเร็วขึ้นเป็นวันนี้นะคะยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนดัชนีความเชื่อมั่นบริโภค แล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ นะคะก็น่าจะมีผลบ้างถ้าเกิดตัวเลขเนี่ยออกมา ดีนะคะหรือแย่กว่าที่ประเมินไว้นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็ประเมินว่าก็จะออกมาน่าจะ มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะแต่ชีความเชื่อมั่นอาจจะลดลงแต่ว่ายอดขายบ้านใหม่น่าจะดีขึ้นนะคะ จำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าจะออกมา 732,000 รายนะคะตัวเลขตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดไม่มีประเด็นเรื่องประเด็นอื่นๆตลาดก็อาจจะให้ความสำคัญกับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะคะ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมองว่าน่าจะเริ่มฟื้นตัวนะคะหลังจากที่ ลงไปทดสอบแนวรับสำคัญ 1,800 ดอลลาร์นะคะแล้วเหมือนมีแรงซื้อกลับเข้ามา 1,800 ดอลลาร์ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญอีกแนวรับหนึ่งเพราะว่าเป็นแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่200 วันนะคะ อย่างไรก็ดีทิศทางราคาทองคำเป็นขาลงนะคะมันการฟื้นตัวเนี่ยอาจจะยังต้องระวังว่าถ้ามีแรงเทขายแล้วการฟื้นตัวอาจจะยังมีกรอบที่จำกัดอยู่ นะคะ ก็ แนวต้าน 1,820 ดอลลาร์แล้วก็ 1,840 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับนะคะ 25,850 25,600 บาทแนวต้าน 26,100 26,400 บาท สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเป็นทองแท่งลงทุนระยะยาวค่อยๆทยอยเก็บนะคะ 1,800 ดอลลาร์นะคะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เผื่ออีกนะคะว่าถ้าเกิดตรงไปลึกๆ 1,750 ดอลลาร์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ส่วนลงทุนในฟิวเจอร์นะคะท่านที่เปิดฝั่งขายไว้นะคะแนะนำว่าน่าจะเริ่มปิดฝั่งขายแล้วที่ประมาณ 1,800 ดอลลาร์นะคะ เข้าซื้อเก็งกำไรการฟื้นตัวที่ 1,800 ดอลลาร์นะคะขึ้นมาต้องบอกว่าอาจจะไม่เยอะมากนะคะ 1,820 ดอลลาร์อาจจะขายทำกำไรไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะ2สตางค์แล้วก็วันนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นบ้างนะคะเพราะว่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าลงหลังจากก็มีความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนแล้วก็ มีความราบรื่นของการถ่ายโอนอำนาจของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ เงินบาทคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 30.25 ถึง 30.40 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ